มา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  โอ้บักยางใหญ่เลยเอ๊ะ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผม เขียวคอนเดิมมาบ้านเนาะ มาสวัสดีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นให้ความรู้
ไปนะของห่มพุ่นน่ะมันฮ้อน
กับการ ทำมาหากินนะครับ ไปเจริญแทกหน้าที่การงาน อ่าว่าได้ อาจารย์สุพรปานเพชรเนี่ยมันสอนเฮากับว่าได้
โอ้หลายปานนี้
มีอยู่ไม่กินเนาะ
ประจำเจ้ามาเอาไปเนี่ย
มาก็มาครับที่เพิ่นอยู่บ้านนี่
มันอยู่ทางนั้นสิ
ฮะ
เอามาหลายปานนั้นสิซั่นน่ะ นี่หยังเนี่ย
แสดงว่าฝากมาตอน
โอ้ย
ฝากมาตอน
ครับ สวัสดีลูก
เออ
ป้าฮอดแต่ป้าฮอดโอ้เอามาผักเลยสวัสดีจ้ะ
คืออะไรล่ะ
ผมวันนี้ตูนสิเออเดี๋ยวเมียบ้าน
นี่ มากับความห่อน ความห่อนก็ต้อง
อ้าว
เอาพัดลมมาให้เป่าเลย นี่ครับยังซ่านเพิ่นก็ได้
สวัสดีลูก มาเบิดทุกคนเลย
โอ้
นั่นของท่านของ
คนนี้
ที่
เป็นหลังด้วย เป็นเชฟสอนผมตั้งแต่ผมเป็นบ่าว ไปงานน้ำเพิ่น ลุงได้เอานี่เอานี่ เดี๋ยวเอาไปอันนี้ก่อนเลย เอาพี่ มา ทักทาย ทักทายครูบาอาจารย์ เออมือซาครูดิ
เอาเฮ็ดอีหยัง
เอาเนี่ยมาตอน
ที่ท่านเอาไป
อ่ะน้ำหอม น้ำหอมเนาะสวัสดีครับ
แล้วเตรียมตัวถ่ายได้
อันนี้พัดลมเด้อ
ฮะ
พัดลมอ่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
นี่ครับพี่น้องที่เป็นอาจารย์สอนผม
ถ้ากันมาหลาย
จากการเริ่มต้นการมีชีวิตที่ได้เป็นเชฟทุกมือนี่ไก่นอนอาจารย์ในคนนี้
ๆมามาเข้ามา
ครับ สามสิบปีพอๆกัน สามสิบปีพอๆกันครับ เดี๋ยวนะ อันนี้พี่สามอีกคนนึงพี่แฟนเพิ่น ถ่ายแม่นบ่มีพี่สามมาดี
จ้าสวัสดีจ้า
กันบ่มีสองคนเนี่ยครับผมก็บ่มีมือนี้หรอก
เออ
ก็เลยมือนี้มาบ้านก็มาเคารพมาสวัสดีพ
เอี่อ
สามกัน ลากรุงเทพแล้ว
ได้แนวเย็นๆมาฝากกันซ้ำ
ไอ้นี่เออเดี๋ยวนี้มาฝากกันนี่
ได้แนวเย็นๆมาฝากกันซ้ำ
เออ สามสิบปีเนาะสองพันยี่สิบเก้าผมไปกรุงเทพครับ
ยี่สิบเก้า
ไปอยู่น้ำเพชรสามอยู่น้ำลุงตูนนี่แหละ
น่ะ
ก็เลยสอน วิชาทำมาหากินเฮ็ดอาหารเป็นย้อนเพิ่นนี่มาเบิ่งเฮียนซ่านเพิ่นเด้อหลังไปเลยเธอเลยนี่นี่ นางบอกไง นี่ นี่ คนมักนกพี่ลูกหลานลูก ไปอยู่น้ำกันสามสิบกว่าปีแล้วเนาะ
อืม
นี่ครับเฮียนซ่านมานี่พี่ โอ้เป็นเชฟอยู่ไสก็มีแต่แนวกินเนาะ คน โอ้รถติดคักช่วยสิมาฮอด
เออเตรียมตัวถ่ากันแต่ตีห้าเอา
ช่วยสิมาฮอดบอกก็บอกแน่
เขาไปหาแก้วลงแกน้ำไป
โอ้ยติดขึ้น
ฮะ
ติดขึ้นหน้ามาแต่น้อยมาเออเดี๋ยว เดี๋ยวก็มาดอก
ไอ้สามบัดมาเดียวกันที่ไปได้ยามหลานยามลูกแล้วมันเนาะ
ฮะ
สิยามลูกเออ
คุณแล้วก็ไปแต่ย่ำยามลูกยามหลาน
ยามลูกยามหลานทั้งตัวไอ้สามก็ว่างมือแล้วไปอยู่นั่นไปสามเนี่ยโอ้ย
เท่าแล้ว เท่าแล้วเท่าแล้ววันอาทิตย์ค่ะ
ว่าได้คิดว่าสิอยู่กรุงเทพโดนปานนี่ครับพี่น้อง นี่แหละนะครับมาบ้าน ใส่เสีย เต็มเต็มสูได้ขาดแต่หมวกแล้วมันเนาะฮะมาอยู่น้ำ <laughs> นี่แหละตะกี้ผมก็ยืนอยู่ข้างที่แหละครับ จานใดจานนั้นแหละผมก็ได้ซิมได้อย่างน้ำ ได้ทำมาหากินก็ย้อนอาจารย์ใหญ่เพิ่นนี่แหละมาอยู่บ้านอยู่ซองแล้ว อยู่ตั้งแต่หลานชาย หลานชายลูกชายเพิ่นบ่ทันได้เกิดอยู่ผมอยู่พอดีพอดีอ่า ให้ใครเฮงใครพอดีได้เขียว ถ่ายวิดีโอทำยูทูบเออนี่หลานสาวตั้งแต่ยังบ่ทันเกิด
อ๋อถ่ายวิดีโอ อ่านี่ นี่หนุ่งหนิงเนี่ย
ตั้งแต่หลานสาวยังไม่เกิดตั้งแต่หนุ่มสาวอยู่เออ
น้าเขียวเป็นคนตั้งชื่อให้ด้วยเนี่ยคนเนี้ย
คนนี้ผมตั้งชื่อให้น้องหนิงน้องหนิง เกิดขึ้นมาก็นุ้งนุ้งนิ้งนิ้งเล่นอยู่ก็เลยตั้งชื่อให้นุ้งหนิงครับ ตอนนี้ใหญ่แล้วทำการทำงานแล้วเป็นสาว เนาะถึงหยุดกี่วันอ่ะ
หยุดถึงวันอาทิตย์ค่ะนักเขียว
จะไปซื้อไหนเนี่ยในเมือง
ใช่ค่ะไทยค่ะ
โอ้ นี่อาชีพอาชีพ อาชีพที่เริ่มต้นของผมนะครับได้เนี่ย นี่อาหารญี่ปุ่น
โอ้โห
เออ อะไรครับพี่น้องมาถ่าย หน้าตาของครูบาอาจารย์เอื้อยผู้เพิ่น อ่า
เอากินน้ำกันสิเลย
อุดหนุนจุนเจือบุญอุ้มสู้มาตั้งแต่ผมไปกรุงเทพครับ
กินข้าวสักวัน บ่มีเวลากินนี่ก็เดี๋ยวเอาใส่ถุงไปกินบ้านยาเนาะ
นั่นล่ะ
นี่มัน
ก็เลยมาแวะมาหา
ป้าซื้อเครื่องอบไม้ป้าเลยเฮ็ดเฮ็ดขนม <laughs> ลองเฮ็ด
<laughs> มาสวัสดีเพิ่น
มานี่บ่
เบิ่ง
นะครับ
ป้าไม่เห็นอยู่นี่บ่ เออซื้อมาเฮ็ดเล่นๆนี่แหละมาเฮ็ดกินเฮ็ดกินเออ
สำหรับคลิปนี้ผมแค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ
พี่ซื้อน้องกิน